ทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป
พอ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 ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่หว่านเลยหว่านหว่านหว่าน
นั่นนั่นเห็นหลังมันเห็นหลังมัน
โอ้
ก็พากันม่วนกันแม่นหยังแหล้วบาดนี้
พอแล้วแล้ว อุ้ยอุ้ยคือแหงเอาไปแอลอ่อนค่ะแอลปลาหรือแอลคนเนี่ย
โอ้ยพอพอพอ โอ้ยปลายังไม่ตัวใหญ่แท้
ทำมือดีเบิ้ง
โอ้ยผมว่ามันปลาคอใหญ่แล้วนี่บ่เคยพ้อปลาคอใหญ่ปานนี้เทื่อ
แม่นบ่
อุ้ยอีหลี
อุ้ยหัวมันคือใหญ่เถอะ
อุ้ยใหญ่ใหญ่อีหลีพอ อุ้ยมันคือบ่มีหาง
ปลาพ่อนี่ล่ะ
โอ้ย
ปลาคอ เฮ้ยปลาคอตัวนี้
อุ้ย เจ้าอย่ากำแน่นหลาย
ห่วยกระหยอนบ่มีหางเด้อ
โอ้ย
โอ้ยหัวมันนี่หน่อยนึง โอ้ยว่ามันปลาคอหน่อย
อุ้ยของใหญ่
นางดิน
เป็นตากินบ่คะพี่น้องน้ำจิ้มถั่วตัดสาวยุช่วงนี้ได้เวลาแล้วบางเทื่อความสุขของคนเฮาก็แค่การได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา กินข้าวเว้ากัน ฟังเสียงหัวเราะของกันและกัน แค่นี้ก็เป็นการชาร์จแบตที่ดีที่สุดแล้ว ครอบครัวดีชีวิตเฮาก็ดีตาม ถึงแม้บ่ได้ร่ำรวย แต่ถ้า support ทางใจได้ มันก็เฮ็ดให้เฮามีแรงสู้ต่อ เฮ็ดให้เฮารู้ว่าบ่ได้สู้อยู่ผู้เดียว
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอยู่ กับพ่อกับพี่ต้อมกับนางดินเฮาสี่คนสิมาเฮ็ดหยังกันเบิ่งเนี่ยอุปกรณ์พร้อมแล้วพี่น้องคงสิฮู้อยู่เนาะว่าเฮาสิมาเฮ็ดหยังกันนี่
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อุปกรณ์พร้อมหรือยังทุกคน
พร้อมแล้ว
ไป
ไปหาปลาเฮา
โอ้ถึงแล้วถึงแล
อุ้ย้เดี๋ยวจะพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยบูนั่นตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นน่ะ
ว พอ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 ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่หว่านเลยหว่านหว่านหว่าน
นั่นนั่นเห็นหลังมันเห็นหลังมัน
โอ้
สาหน่วยนี้ที่บ่าวต้อมเพิ่นมาซิดให้กินอยู่เรื่อยๆได้มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ล่ะค่ะมื้อนี้น้ำมันบกมันขอนแล้วพ่อบอกว่าเอาแหไปหว่านแล้วก็งมเอาไปหยังล่ะเฮาเพิ่นว่าก็เลยพากันได้อุปกรณ์ผู้ละอย่างสองอย่างก็พากันมาค่ะพี่น้องเวลาก็ใกล้สิค่ำแล้วล่ะได้พอได้กินแลงก็เอาพ่อว่าว่าซั่นเฮาหามันบ่เบิดดอกเพิ่นว่าพ่อว่ามันสิมืดแล้วว่าซั่นก็ได้อีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ที่บ่าวต้อมกำลังสิเอาขึ้นมานี่ก็โตบักใหญ่หนึ่งมื้อนี้ ได้เล่นขี้ตมพร้อมได้หาปลาพร้อมก็พากันม่วนกันแม่นหยังแล้วบาดนี้ สาวยุเห็นเพิ่นลงกันพ่อกับลูกสาวยุก็อยากลงคือกันเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีผู้ใดถือกระสอบปลาอยู่เทิงๆเบิ่งปลามีแต่ผู้สิลงเบิดพ่อว่าให้มึงอยู่เทิงๆนี่ล่ะเพิ่นว่าถ้าเก็บปลาถ้าพ่อโยนขึ้นมาให้เก็บใส่ถังเพิ่นว่าพ่อว่าโอ๊ยบ่ต้อมเพิ่นว่าม่วนๆเด้เพิ่นว่าเชิญชวนสาวยุพร้อมเด้สาวยุก็อยากลงอยู่เด้ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่พู้นเบิ่งพ่อพ่อเพิ่นเจ็บข้อขาค่ะพี่น้องเพิ่นก็คลานไปเอา
พ่อเด้อหลานมันเกียกเนาะพ่อใหญ่พาเกียก
จงใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ เพราะสุดท้ายแล้ว คนเฮาซุคนก็ต้องการแค่ความสงบ ความสุข สุขภาพที่แข็งแรง พากันได้ปลาเพิ่นก็พากันม่วนม่วนตั่วบ่แม่นว่าแต่สิเล่นขี้ตมอย่างเดียวเดะบ่ต้อมเพิ่นว่าข้อยล่ะย่างไปทางใดมันก็แล่นตำขารวยลายรวยลายอยู่ข้อยล่ะม่วนหลายเพิ่นว่าพู้นบักน้อยน้อยนั่นก็เล่นอยู่ว่าซั้นนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่พู้นสีเสื้อก็บ่เป็นสีเสื้อละมักหลายโอ๊ยเด็กน้อยกับขี้ตมนี่จักแม่นมักหลายม่วนคักบักน้อยน้อยนี่บ่ได้มีความย้านเลยว่าสิย้านอิหยังอยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู้นจักแม่นมักคักมักแหน่พู้นทางพู้นเขาก็ปากันเต้นกันยั่วๆๆอยู่พ่อกับลูกทางพู้นปลาหลายอีหลีเดะค่ะพี่น้องสระบ่ได้ใหญ่ค่ะสระน้อยน้อยหนึ่งแต่ว่าปลาเพิ่นแก่นสระนี่พ่อว่า พ่อสิบ่เอาปลาเอาน้ำออกเบิดดอกในสระนี่เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวเราค่อยเป่งน้ำใส่ให้ปลาเพิ่นอยู่เราหาบ่เบิดดอกพ่อว่าให้เพิ่นแก่นซะเดี๋ยวปีหน้าเพิ่นก็สิมาอยู่ให้เรากินอีกเดะนี่พ่อว่าเนี่ยตัวนี้เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องก็ตัวบักใหญ่หนึ่งพ่อซิดขึ้นมาให้สาวยุเก็บอยู่เทิงโคกพี่น้องเบิ่งแหน่โอ๊ยเห็นอยู่ในกล้องนี่ว่าตัวส่ำนี้ตัวจริงใหญ่เดะค่ะพี่น้อง คักหลายเด้อสาวยุอวดปลาค่อใหญ่พู้นน่ะย้านแต่เขาบ่รู้ว่าปานใดปลาค่อใหญ่เด้อเดี๋ยวนี้เบ้ยคันลูกสิบอกว่าพ่ออย่าลงเถาะเดี๋ยวให้ลูกหาให้กินเองเพิ่นก็บ่เดะค่ะพี่น้องเพิ่นก็อยากหาเพิ่นก็มักม่วนคือกันอยากเล่นอยากหาเพิ่นก็ลงเองเป็นผู้นำเลยเดะถือแหมาพร้อมอยากลงเองข้อขาเพิ่นบ่ค่อยดีลงขี้ตมเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บข้อขาแต่ว่าเพิ่นก็บ่ฟังดอกค่ะพี่น้องพ่อใหญ่กับหลานพอปานกันหลานก็ดื้อพ่อใหญ่ก็อยากลงเขาว่าเขาสิหาให้กินบ่อยากหาเองอยากม่วนเพิ่นว่า อยากมีความสุขเราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เรามีเราก็พอใจในสิ่งที่เราสร้าง เพราะการรู้จักพอและเข้าใจนี่ล่ะที่จะนำพาเราให้ใหญ่ไปทางหน้าแล้วก็มีสิ่งดีดีเข้ามาอยู่เรื่อยเรื่อย
บอกพ่อ อ้าวพอแล้วแล้ว
ย โอ้ยโอ้ย
บ่
คิดแม่มึง โอ้
โอ้
นะ
โอ้ย
อยู่กับเสี้ยนเว้ย
อุ้ยอุ้ยคือแหงเอาไปแอลอ่อนค่ะแอลปลาหรือแอลก้นเนี่ย เกือบบ่รอด เกือบบ่รอดเอามาให้ยายลูกเอามาให้ยาย อุ้ยนี่นี่ตัวนึงมาทางพี่มาทางพี่นี่นี่
ไหนไม่รู้ไหนไปตรงไหน
นี่ไหลของเจ้า
พ่อเฒ่ากับลูกเขยเพิ่นพากันอวดปลาค่อใหญ่ว่าไผได้ตัวใหญ่กว่ากันเพิ่นว่าอุ้ยคักหลาย
โอ้ยพอพอพอ โอ้ยปลายังไม่ตัวใหญ่แท้
ทำมือดีเบิ้ง
ผมว่ามันปลาคอใหญ่แล้วนี่ผมบ่เคยพ้อปลาคอใหญ่ปานนี้เทื่อ
แม่นบ่
อุ้ย
อุ้ยหัวมันคือใหญ่เถอะ
อุ้ยใหญ่ใหญ่อีหลีพอ อุ้ยมันคือบ่มีหาง
ปลาพ่อนี่ล่ะ
โอ้ย ปลาพ่อเฒ่า โอ้ยปลาพ่อเฒ่า ตัวใหญ่เลยพี่น้องปลาคอใหญ่
พอพระอาทิตย์ตกดินเริ่มมืดแล้วพ่อเฒ่ากับลูกเขยก็จับผิดจับพลาดกันแล้วเด้อบัดนี้โว้ยคักหลาย
ไงอยู่ไงอยู่ตัวนี้ ในขี้ตม เดี๋ยวให้พ่อเอาขึ้น
โอ้ยนั่ง
โอ้โห
นักปลา
โอ้ยพ่อเฒ่าผมนี่ถอดของใหญ่เลย พ่อเฒ่าของใหญ่
เฮ้ย ใส่ยกขึ้นมาเบิ่งกันเด้อคุณน่ะเบ้ย
พ่อรุ่นเก่าได้
โอ้ยขย้อนขย้อน โอ้ ไงครับ
ปลาคอ
โอ้ย
ปลาคอตัวนี้
อย่ากำแน่นหลาย
แต่ย้อนบ่มีหางเด้อ
โอ้ย
หัวมันนี่หน่อยนึงโอ้ยมันปลาคอหน่อย
โอ้ยกำแห้งโพดกำจนหนาผมเขียว
ไอ้พระจิหูว่าป่าเนาะ พระจิหูว่าป่าว่ามันป่านั่นนะ
ก็คนหน่อยก็กำค่อยๆเนี่ยเห็นว่าก็ได้
มันคำเหรอดิ
ไปติล่ะ
พอ
ไป
กลับบ้านซะมัน
ไปมื้ออื่นจังมาเอาใหม่มื้อนี้ค่ำแล้วค่ะพี่น้องเฮามาหากะตะเว้นสิตกดินแล้วนะคะเดี๋ยวได้พอกินแล้วเดี๋ยวค่อยหากันใหม่อีกกะตะเว้นตกดินแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาหากันใหม่อีกเทื่อนึงมื้อนี้เฮาก็มาหากันค่ำแล้วเนาะก็จะเฮ็ดเวียกแล้ว
สนุกดีไหมสนุกดีไหม
สนุกดี
สนุกดีกับตาสนุก
ไอ้ตัวเขาใหญ่
ไม่ ใหญ่ตาที่ โอ้ย ปลาคอเล็ก
แล้วก็ ปลาเขาใหญ่
ไปกลับบ้าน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 ไป
ไปโอ้ยมูลออกลอกแล้วลูกคอยไปมื้อแรงนี่ สลบแท้ละ เก็บขี้ดื้อเลย น้องดิน น้องดิน หันหน้ามาสิ
ทำไมหน้าน้องดินขาวเลยอ่ะ
โอ้ยแต่ละคน
ว่ามันวิ่งถูกหน้าผู
คอใหญ่คอใหญ่
สุดยอดเลยบ้าน
อุ้ย
โอ้ยของใหญ่
โอ้ยของใหญ่
บ่โดนเนาะบ่ครึ่งชั่วโมงเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่
30 นาที
โอ้ตัวหน่อย ตัวหน่อยกว่าอัน ปลาเฒ่าเขาอยู่
บ่
แม่นบ่
อุ้ยปลาคอใหญ่
พอเฒ่ามันเกิดโดน ตัวใหญ่
นั่นไปล้างแม่โอ่งเอาคู่หน่อยล้าง
นี่นางดิน นางดิน โอ้ยจะเป็นมาคักมักแน่
เอาเสื้อ
เอาจับคอใหญ่จับคอใหญ่ ค่ะพี่น้อง กะ คำพอดีเนาะค่ะ <laughs> ห้องเฮามาหายามค่ำค่ะประมาณ30 นาทีนี่แหละค่ะพี่น้องตะเวนมันก็จะตกดินแล้วเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าได้ถ่ายตอนมืดค่ะนี่30 นาทีพี่น้องอย่าบักหลายนึงคุณน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆน้ำมันเริ่มบกลงแล้วเนาะหน้าแล้งค่ะพี่น้องเฮาก็เลยมาติดกินค่ะ
ได้ปลามาเรียบร้อยแล้วทุกคนเพิ่นลงมติกันว่าอยากกินแปะซะหนึ่งปลาค่ะพี่น้องพอดีเลยสาวยุมีถั่วตัดอยู่หันอยู่4ถุงสาวยุก็เลยว่าอะอยากกินก็สิเฮ็ดให้มีถั่วตัดพอดีว่าซั่นก็เลยตำน้ำจิ้มค่ะพี่น้องตำน้ำจิ้มแล้วเรียบร้อยนี้ไปตะกินว่าค่ะพี่น้องน้ำจิ้มถั่วตัดสาวยุพอเพิ่นว่าจะเฮ็ดเผ็ดแห้งเด้อนะตำไปตำมาก็เผ็ดคือเก่า <laughs> ปลากะสุกนะคะพี่น้องนี่ได้เวลาแล้วผักก็เป็นผักในสวนนี่ล่ะค่ะพี่น้องเป็นกะหล่ำเนาะแล้วก็ต้นหอมนี่ล่ะค่ะกินซ้ำที่เฮามีเนาะ <laughs> นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นกับข้าวแลงสาวยุก็ซื้อเส้นมาลวกคือกันค่ะพี่น้องเอาเส้นมาห่อเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากนี่ล่ะค่ะกับข้าวแลงของพวกเฮาค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงกับสาวยุ บางเทื่อความสุขของคนเฮาก็แค่การได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา กินข้าวเว้ากัน ฟังเสียงหัวเราะของกันและกัน แค่นี้ก็เป็นการชาร์จแบตที่ดีที่สุดแล้ว ครอบครัวดีชีวิตเฮาก็ดีตาม ถึงแม้บ่ได้ร่ำรวย แต่ถ้าซัพพอร์ตทางใจได้ มันก็เฮ็ดให้เฮามีแฮงสู้ต่อ เฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าบ่ได้สู้อยู่ผู้เดียว สาวยุก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปของสาวยุจนจบ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวกับสาวยุ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวยุมีอิหยังสิลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเกี่ยวกับการเกษตรการอยู่การกินของบ้านๆเฮาเนาะค่ะ ฝากพี่น้องอุดหนุนโดยการเบิ่งคลิปเฮาจนจบแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวยุแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆของพวกเฮาค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง